ค่ะเลเวล1 standard นะคะต่อข้อนี้เลยนะ เพิ่ม1ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นนิ้วค้างไว้นะคะค้างไว้ก่อนนะต่อไป6เพิ่ม6ดูก่อนข้างบนข้างล่างพอรวบเข้านิ้วค้างไว้ได้7แล้วนะต่อไปลด7ลด7ดูข้างบนข้างล่างพอไหมถ้าพอแยกออกเลยเซต0ต่อ เขียน0ลงไปเลยค่ะ ข้อต่อไป พร้อมนะคะข้อที่5เลยนะหนูขยับลูกคิดตามเลยนะคะ โอเคพร้อมหนูขยับขึ้นมาเลย พร้อมนะขยับหนังสือไปหาหนูเลยโอเค วางไว้ใต้ข้อข้อต่อไป2จับดินสอให้ถูกต้องก่อน2ลด1ลด1นิ้วค้างไว้นะคะต่อไป7ดูว่าข้างบนข้างล่างพอไหมถ้าพอรวบเข้าพร้อมกันเลย ข้างบน1เม็ดข้างล่าง2เม็ดรวบเข้าพร้อมกันเซต0ตอบ นับก่อน5 6 7 8เซต0สั้นๆเริ่มจากตรงนี้พอเซต0ตอบ8เขียนเลข8ลงไป ข้อต่อไป ตรงนี้นะคะ7หนูเลื่อนลูกคิดตามจับดินสอให้ถูกต้อง7ลด6 7ชึบเซต0ตอบค่ะเซต0สั้นเริ่มจากตรงนี้ติวเซต0สั้นตอบ8เขียน8ลงไปเก่งมาก